ครับพี่น้อง มาเมืองกันครับ เป็นช่วงที่สามของวันที่สิบแปดครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเดือนธันวา ครับ อ่าพอดีพี่รักเพิ่นจะเอาว่าวลงครับ แต่ว่าวตัวนี้นี่ขึ้นดีครับพี่น้องแต่ อยากใส่ครับพี่เพิ่นว่าโอ้ อยากให้มันได้เป๊ะๆนะครับเป๊ะๆครับเป๊ะๆครับผม ครับก็ว่าสิเพิ่มหางเข้าไปอีกครับข้างละหนึ่งม้วน ครับเดี๋ยวมามึงพี่เพิ่นสิสาวลงให้มึงนะครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ ครับ ดูกันในยาวไปเลยครับ นี่ครับสภาพตัวว่าวเฮา ภาพที่สวยเลยครับ โอ้ยแครอท เฮ้ยอย่ามาไก่เด้อ มึงครับ มือเลี้ยงนี่ก็บ่แดงอีกว่าจักค่ะว่า มือเลี้ยงนี่ทิศสีแดงอีกว่าจัก โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีพะโลครับ สั้นครับ มันลอยลงครับพี่น้องได้ซับหัวลงมาเมื่อกี้ เอาจับเข้าไปได้ได้เด้อ ยืนเนี่ยไรรักยืนสาวโลด มันดิ้นแห้ง นั่นครับไอ้ไส้เพิ่น มาถามครับพี่น้องว่าบ่ค่อยอยากฟอกหางครับ เดี๋ยวพี่เพิ่นจีใส่หางให้มึงอีกข้างละหนึ่งม้วนครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามามึงกันครับว่า สิเป็นจังไดเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวมามึงครับดูกันยาวๆครับผมยาวๆ ครับ ข้างละม้วนเนาะไอ้เนาะ ดึงไปปล่อยนี่เลยนี่ หนึ่งครับเดี๋ยวไอ้เพิ่นสิต่อหางครับ หางบ่พอ ครับ นี่ขาดที่ซื่อนี่ นี่กกอยู่ข้านี่
มันก็ขาดแล้วนั่นวะ
บ่ฮู้
คือบ่ห้อยโกง
ว่าร้อยห้าสิบใส่เสือกใส่เสือกตัวน้ำเงินนั่นแหละ
อืม
เนี่ยก็บ่ขาดได้ร้อยหกสิบ ใครย่อมสากหัวลงจอน เอาจุฬามันขาดไก่ได้บางเทื่อ ของผมปลูกนี่บังบังตัวไอ้ปลูกข้างบ้านพ่อใหญ่อัยการนี่
อืม
ตัวใครหูบ่ ตัวสั้นโดดเอาไปสองปีก่อนนั่น
เออ
ตัวกองไส้ถูกไทย
ไปไกลนั่น
ไกล นะครับ เดี๋ยวสิเยอะให้อ้ายเพิ่นครับ เรื่องนี้ขึ้นนั่นไอ้ไอ้เลียนนี่ เดี๋ยวมามึงกันครับพี่น้องเป็นยังไงครับ สำหรับตัวนี้ ต่อหางไหมครับ บ้านนี้ จวดป่ะครับพี่น้องสิจวดบ่ สุดยอดครับงามครับบ่าวตัวนี้ เดี๋ยวบ่าวเจ๋งคนอุบลขออนุญาตตั้งกล้องนะครับพี่น้อง เพื่อจะเก็บในการถ่ายทำ คลิป ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้รับชมครับผม ครับ เลี้ยงเข้าไปฝุ่นละ เห็นและบ่นี่นี่ เอา เอาเลยครับพี่น้อง ไป ลองมึงครับบานนี่ ครับ สายหาลมครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย นี่ครับกำลังปล่อยเสือกนะครับพี่น้องตอนนี้ โก้ปะ กำลังปล่อยเสือกนะครับตอนนี้กำลังปล่อยเสือกครับ ใครอีเนาะ มึงครับกำลังดีดตัวใส่ลมครับแซวหาลม ไอ้ปลูกใส่ปลูกบ้านบ่ ปลูกบ้านนะผมว่า ปลูกบ้านมันจะได้ร่องกกหลังกกอยู่ข้านี่ ถอยลงมาพี่ก็ได้ ไอ้รักถอยลงมาพี่ก็ได้ ครับ แน่นอยู่เด้อ ครับ กำลังไล่ครับพี่น้อง นี่ครับถือลมแห้งซัดขึ้นครับปัน เพิ่นกำลังปล่อยครับ โอ้หางงามพะโลเว้ย บ่ตัวนั้นสามเมตรเลยน่ะ
ตรงไหน
แข็ง
เขาถือวะ
บ่เบาแล่นอยู่แล้ว กำลังปล่อยเสือกเด้อพี่น้อง แล้วผมเดี๋ยวลงมานี่นะไอ้ลักตัวหนึ่งมาเลี้ยง หรืออาจจะปลูกนี่บ่คือจังได ปลูกบ้านได้บ่ เสียวอีเด้ก็ปลูกอยู่เด้ ไข่บ่ สุดยอดครับบันไข่ก็เก่าหลาย ไปปะ เอาแค่นี้บ่
แค่นี้ไม่ยังหรอ
ผมเอาแค่นี้นะ โอเคครับพี่น้องสำหรับวาวตัวนี้ก็ผ่านไปได้ดีครับ ให้เขามาแล้วมาคลิปนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปที่สามของวันที่สิบแปดธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับก็ว่าพี่รักนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ให้ผมด้วยครับและคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ